รถมิตซูปาเจโร่นะครับเข้าสู่ขั้นตอนการถอด อะไหล่นะฮะ ออกมาเช็ครั่ว แล้วก็ดูสภาพการสึกหรอหลังจากใช้งานมาแสนกว่าโล นะครับ ดูสภาพแผงแอร์นะครับ ก็ มีสภาพฝุ่นนะมีฝุ่นมีคราบมีวาล์วมีอะไรนะเดี๋ยวเราจะได้เช็ครั่วกันเนาะ เดี๋ยวจะได้ล้างภายนอก นะฉีดล้างภายนอกก่อนทำไมล้างนี่ลงน้ำไปนี่ มีแต่เศษฝุ่นลอยฝุ่นเลยนะฮะน้ำสกปรกทันทีเลย ฉะนั้นคือเอาออกมาก็ต้องเอามาฉีดล้างทำความสะอาดก่อน นะถึงจะอัดแรงดันเช็ครั่วกัน นะครับอัดแรงดันเช็ครั่วถ้าไม่รั่วเดี๋ยวเราก็จะเอามาเข้าสู่ขั้นตอนการล้างระบบ นะ ถ้ารั่วก็ไม่ล้างแล้วนะแนะนำลูกค้าเปลี่ยนอย่างเดียว นะการทำงานซ่อมก็เป็นสเต็ปแบบนี้นะครับ พามาดูหลังแผงแอร์นะหลังแผงแอร์เบื้องหลังแผงแอร์ก็คือหม้อน้ำ อันนี้คือรถแสนกว่าโล นะฮะอายุงานก็ ห้าหกปีเจ็ดปีขึ้นไปนะฮะ วันนี้เราไม่เคยรื้อแผงออกมาแบบนี้กันเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็ ล้างแบบไม่ถอดตู้กันนะฮะแล้วก็ซ่อมนู่นซ่อมนี่ไปตามเรื่องตามราวตามระยะ นะแต่ระบบแอร์จริงๆเนี่ย ถ้าเราได้รื้อออกมาแบบนี้เดี๋ยวเราจะเป่าเราจะดูดฝุ่นนะฮะ ดูดฝุ่นดูดอะไรออกมานะฮะ ทำความสะอาดหน้าหม้อน้ำด้วยนะครับ สภาพแบบนี้เลยนะครับนี่ให้ดูกัน เดี๋ยวจะได้จัดการทำความสะอาดนะครับ
บรรดาท่านพุทธบริษัท
รถมิตซูปาเจโร่นะครับ
พระพุทธเจ้าให้ทุกคนปฏิบัติใน หลักสังโยชน์สามประการ
เดี๋ยวจะถอดตู้หลัง นะครับถอดตู้หลัง
คือหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้อง
เช็ครั่วทำความสะอาดนะฮะล้างระบบ
เราก็ไม่ประมาทในการปฏิบัติในด้านของ
นะครับ เป็นการซ่อมบำรุงนะครับ
คิดว่าถ้าจะตายชาตินี้ก็จะขอไป
ให้ระบบสามารถกลับมาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ
มันมีนรกเป็นต้น
เพราะว่ารถมีอาการน้ำยารั่วมานะไม่รู้ว่ารั่ว
ว่าชาติไหนเราก็จะไปทั้งหมด
ตรงไหนนะฮะ ด้านหน้าก็หาคราบไม่เจอ
องค์สมเด็จพระบรมสุคต
นะก็เหลือแต่ ตู้แอร์หน้ากับตู้แอร์หลัง ซึ่งจะต้องถอดออกมาเช็ครั่วกัน
ทรงกำหนดให้ ยอมรับนับถือ
เหลือภายในนะครับก็คืออย่างที่บอก
แต่ยอมรับนับถือนี่ไม่ได้ทรงบังคับ
ตู้หน้ากับตู้หลังที่เราจะต้องถอดออกมาเช็ครั่วดู
คือแต่เพียงบอกว่าถ้าใครต้องการจะพ้นจากทุกข์แดนทุกข์ทั้ง
นะครับ
เขามานอนจ้อง
ตู้แอร์ของรถ ปาเจโร่นะครับ ตัวนี้เป็นตู้หน้า ก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับมีแต่ฝุ่น นะ มีแต่ฝุ่นมีอะไรเต็มแล้วนะฮะ คือเดี๋ยวให้ดูเนาะอันนี้คือด้านที่รับฝุ่น ด้านนี้โอเค ด้านนี้เป็นอีกด้านหนึ่ง นะครับ สภาพตู้นะฮะก็ มีแต่ขี้ฝุ่นเนาะมีขี้ฝุ่น แฉะๆนะฮะแฉะๆเดี๋ยวเราจะล้างนะฉีดล้างแล้วก็เช็ครั่วก่อน นะฉีดล้างเช็ครั่วก่อนดูอันนี้ตู้หลังนะตู้หลังเดี๋ยวก็จะถอด อ่า ถอดออกมาแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเช็ครั่วเนาะเดี๋ยวจะล้างทำความสะอาด นี่ก็สะอาดนะตู้หลัง แต่ฝั่งเนี้ยก็จะมีขี้ฝุ่นเกาะๆนิดนึงนะ นิดนึง โอเคครับเดี๋ยวช่างจะได้ลงมือ จะได้เห็นแล้วนะว่า สองตัวนี้ใครมีปัญหาใครรั่วใครซึม คอมแอร์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า
คอมแอร์มิตซูปาเจโร่นะคะ
คอมแอร์กำลังอัดดี อ่าโอเคครับ โอเคอย่างเงี้ยก็ เดี๋ยวดูน้ำมันเนาะดูน้ำมันคอมสภาพเป็นไงมั่งนะครับ รถใช้งานมาแสนกว่าโล กำลังออกมาแล้วนะครับ หนักเอาวางก่อน คือระบบแอร์ถ้ามันเป็นเดิมๆนะฮะยังไม่มีการเคยซ่อมเคยอะไรมา แล้วมันสึกหรอมันเสื่อมสภาพความร้อนสูง อะไรในระบบ หมดอายุพวกนี้เราซ่อมแล้วฟื้นฟูได้ นะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ถ้ารถเคยซ่อมไม่ว่าจะเคย อ่าเคยเปลี่ยนแผงมารถเคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับชนมา เปลี่ยนแผงอาจจะเติมน้ำมันคอมน้อยเกินไปหรือมากเกินไปหรือน้ำมันคอมคนละเบอร์ พวกนี้มีผลนะครับ บางทีถ่ายออกมานี่น้ำมันดำเลยพอถามประวัติดูอ๋อรถเคย ไปชนมาประกันทำสีให้ประกันชั้นหนึ่งเคลมให้ซึ่งบางครั้งเนี่ย อาจจะ ซ่อมกันเองหรือว่าซ่อม แบบไม่ได้สั่งน้ำมันสเปคเขาไม่ได้สั่ง อะไหล่มาตรฐานมาใช้ก็เลยทำให้หลังจากรับรถมาใช้ได้สักระยะแอร์มีปัญหา พวกนี้มีผลนะครับก็ฝากแนะนำตรงนี้นิดนึง นะครับ อ่ะตรงนี้ ถือว่ายังยังใสอยู่นะฮะแสนกว่าโลเห็นไหม ยังใสอยู่ เดี๋ยวจะล้างระบบนะฮะเคลียร์น้ำมันแสนกว่าโลนี่ออกสเปคคอมนะอ่ะสเปคคอมมาดูสเปคคอมนิดนึง อ่า เขาจะมีสเปคนะช่างเวลาซ่อมก็ต้องดูสเปคกัน อ่าคันนี้ใช้น้ำมันเท่าไหร่ก็ต้องลองดู อ่าเห็นนะเห็นนะฮะอ่า อ่าโอเคชัดแจ๋วละ ลองดู เดี๋ยวมาดูคอมเพรสเซอร์ของมิตซูปาเจโร่นะฮะเดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่ อ่ารถแสนกว่าโลจริงๆไม่ต้องมีปุ่มยางแบบนี้นะฮะ ปุ่มยางแบบนี้ เนี่ยแต่ตัวเนี้ยปุ่มยางหายไปหมดละนะหายไปละหนึ่งตัวหายไป นะตรงนี้ก็หายไป นะ วันนี้มี นะเห็นไหมอันนี้อันนี้ปุ่มยางมี นะอันนี้ปุ่มยางหาย อ่ะปุ่มยางหายนะฮะหาย หายสองตัว นะหายสองตัวละเหลืออยู่ตัวเดียว เนี่ยเหลือตัวนี้ตัวเดียว เนี่ยจริงๆมันต้องมีสามอันแบบนี้นะให้ดู มีสามอันแบบนี้ หนึ่ง สองสาม นะครับ หนึ่งสองสาม ต้องมีแบบนี้ นะเดี๋ยวต้องต้องแนะนำให้ เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์นะเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์ตอนแรกก็จะ เปลี่ยนลูกปืนนะเปลี่ยนลูกปืนปาดหน้าเจียจานแต่พอแกะออกมาปุ๊บก็จะเห็นแล้วนะว่า มันมันไม่ได้นะมันไม่ได้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนทั้งชุดแบบนี้ทั้งชุดเลย นะ ก็ดูในคอมนะฮะในแกนคอมเราจะเริ่มเห็นว่ามีมีคราบ นะถ้าลูบแล้วจะขาวๆเลย แสดงว่านี่เป็น ถ้าไม่เป็นเป็น พวก จระบีที่เสื่อมสภาพที่ ออกมานะก็เป็นในส่วนของแกนซีลอาจจะรั่วออกมาเดี๋ยวเราเช็ครั่วกันก่อนเนาะ เช็ครั่วกันจะได้รู้นะครับว่า มีปัญหาอะไรไหมนะ จะได้ดูภายในแกนซีลนะครับในแกนซีล เดี๋ยวเราจะเช็ครั่วตรงนี้ก่อนเห็นมีแต่คราบพอลูบปุ๊บขาวเลย นะลูบปุ๊บขาวเลย ครับผมเดี๋ยวเราจะเช็คกันก่อน นี่เป็นสภาพ เห็นไหมฮะ อ่าตรงนี้ก็เดี๋ยวให้ดูหมด นี่เปรียบเทียบ ตัวนี้มันมันถึงขอบพอดีแล้วนะเห็นไหมฮะ จริงๆมันจะต้องมีมีระยะอย่างน้อยประมาณสักสองมิลตัวนี้มันถึงขอบพอดีแล้ว เห็นไหมฮะเรียบแล้วนะเรียบแล้ว เรียบจริงๆไม่ต้องลึกลึกแบบเนี้ย ถ้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องเปลี่ยนละต้องเปลี่ยนหน้าคลัตช์ด้วย เมื่อกี้ปุ่มด้านหน้าและด้านในพอรื้อมาดูด้านในเราก็จะเห็นแล้วนะเห็นเห็นชัดๆละอันนี้มันเรียบไปแล้วนะ เรียบกันไปละตัวเนี้ยเขาจะเห็นแล้วว่ามันจะลึก นะเห็นไหมมันลึก นะแล้วก็ ปุ่มยางด้วยเนาะปุ่มยางด้วย นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าคลัตช์นะก็ใช้สเปคเดิม นะฮะ เหลืองเหมือนกันนะสเปคเดิมตรงรุ่นนะครับ ให้ดู นะครับ ของติดรถ แบบไหนเราก็ใช้แบบนั้นนะฮะ จบง่ายๆครับ ชุดอะไหล่แอร์ของรถ มิตซูปาเจโร่นะครับ ถอดออกมาเช็ครั่ว นะครับ ก็ แผงแอร์นะครับแผงแอร์ เช็ครั่วนะครับแผงแอร์เช็ครั่ว ไม่รั่วนะครับตัวนี้ล้างฉีดล้างทำความสะอาดฝุ่นแล้วนะฮะ ถ้าไม่ล้างนี่รับรองว่าน้ำไม่ใสแบบนี้ครับ ดูกันไม่รู้เรื่องแล้ว แผงไม่รั่วนะครับตอนนี้ คอมแอร์นะคอมแอร์ นะครับคอมแอร์ คอมแอร์ที่เราตรวจเช็คเมื่อกี้มีคราบเนาะ ก็พอลงน้ำก็ไม่รั่วนะฮะไม่รั่ว ไม่รั่วนะครับ ในส่วนของตู้หลังนะตู้หลัง นะ ตู้หลังก็ เช็ครั่วนะฮะ ตู้หลังเช็ครั่วก็ไม่รั่วนะครับยังไม่รั่ว นะครับ มาตู้หน้า ตู้หน้า นะครับเช็ครั่วตู้หน้า นะฮะ จะเห็นชัดเจนนะฮะที่นิ้วตรงนี้นะฮะ มีฟองอากาศ ตู้หน้ารั่วนะครับ ตู้หน้ารั่ว นะครับ น้ำจะดิ้นอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูใกล้ๆนะดูขึ้นมาดูใกล้ๆ เห็นนะครับ ตู้หน้ารั่วนะครับตู้หน้ารั่วชัดเจน ก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดตู้หน้านะครับเดี๋ยวโทรแจ้งทางเจ้าของรถว่าเจอแล้วนะเจอเจอจุดที่ เป็นสาเหตุทำให้น้ำยาหมดนะฮะ พอเช็คในศูนย์มาแล้วศูนย์แจ้งบอกน้ำยาหมดนะฮะแล้วก็ ศูนย์เติมน้ำยาให้ใช้ก่อนนะ วันนี้มีเวลาเข้ามาตรวจเช็คนะครับ เราก็ต้องรื้อแบบนี้ครับ ส่วนอื่นเดี๋ยวก็เปลี่ยน อะไรนะเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนไดเออร์ประกอบชุดหน้าคลัตช์จะได้ประกอบคอมแล้วนะฮะ ก็ตู้หน้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ชุดสายน้ำยาแอร์ ของรถปาเจโร่นะครับในส่วนที่เราถอดออกมาล้างระบบ นะครับ นะเป็นส่วนที่เชื่อมกับ คอมแอร์แผงแอร์ตู้แอร์นะครับ จัดการถอดล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ รถใช้งานมากี่หมื่นกี่แสนกิโลแล้วครับ เอาแบบของของศูนย์หรือว่าเอาของทั่วไป เช็คราคาให้พี่ขอเลขตัวถังด้วยนะ ขอเลขตัวถังด้วย ว่าจะได้เช็คตรงรุ่นเลยว่า ปาเจโร่จอด ตอนแรก รถใช้งานมาแสนกว่า ชุดอะไหล่ของรถ มิตซูปาเจโร่นะครับ สรุปตู้แอร์รั่ว ก็จัดการ โทรแจ้งเจ้าของรถนะฮะเจ้าของรถอนุมัติงบประมาณการซ่อมมาละนะครับ ก็สรุปเปลี่ยนอะไรช่างนะฮะเราก็จัดตู้ให้นะฮะ พร้อมตัว expansion valve หน้าหลัง นะฮะ expansion valve หน้าหลังเปลี่ยนลูกยางโอลิงทุกข้อต่อแอร์นะฮะรับประกันลูกยางโอลิงทุกข้อต่อนานหนึ่งปีหรือ สองหมื่น โล เปลี่ยนไดเออร์หนึ่งลูกนะครับ ถ่ายน้ำมันคอมใหม่นะฮะถ่ายน้ำมันคอมใหม่ เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์ด้วยนะหน้าคลัตช์มีปัญหาด้วย นะครับเปลี่ยนหน้าคลัตช์หน้าคลัตช์มีปัญหาเปลี่ยนลูกปืนนะฮะลูกปืนลูกรอกตั้งสายพานแอร์ นะเปลี่ยนใหม่เลย นะครับ ก็กรองฝุ่นนี่กรองฝุ่นสำคัญเลย ค่ายนี้มีกรองฝุ่นให้เยอะแยะเลยนะฮะ Protect ครับ Protect นะฮะ อะไหล่มาตรฐานนะครับใช้งานได้ดีแล้วก็กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ นะครับเป็นกรองฝุ่นที่ออกแบบมาเพื่อ สภาพอากาศเมืองร้อนอย่างเมืองไทย ใช้งานได้ดีครับ ชุดอะไหล่เรียบร้อย ช่างเตรียมตัวประกอบแล้วนะฮะ เพราะว่า กำลังเร่งงานให้เจ้าของรถกันอยู่ เติมน้ำยาแอร์เต็มระบบนะครับ พัดลมไฟฟ้าทำงาน ปกติ